ครับวันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของ FAT แล้วก็เรื่องของ Partition ให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ หลังจากที่เราลง Windows XP กันไปแล้ว คนที่เคยใช้แล้วก็ไปที่ My Computer นะครับ My Computer ดับเบิลคลิกก็ได้หรือคลิกขวา Open หรือว่า Explore ก็ได้สมมติว่า Explore ตอนนี้จะเห็นว่ามีไดรฟ์ C นะครับ ดูมุมมองด้านซ้ายก็จะเห็นไดรฟ์ A A C D E F แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ว่าเรามีการแบ่ง partition หรือว่าติดตั้ง drive อะไรลงไปมั่ง ในที่นี้เครื่องนี้มันมี drive A ด้วยก็คือ floppy drive drive C ก็คือ hard disk ที่ลง Windows XP แล้วก็ drive E อาจจะเป็น hard disk อีกตัวหนึ่งหรืออีก partition หนึ่ง ตอนนี้ยังดูไม่ชัด ถ้าดูแบบมุมมองนี้จะไม่ชัด แล้วก็มี ดี วี ดี RAM drive แล้วก็มีเครื่อง write เครื่อง write ซี ดี หรือว่าเครื่อง write ดี วี ดี นะครับ แล้วก็มีตัวนี้อยู่ตัวหนึ่งเป็น ยู เอส บี เป็น flash drive นะครับ เดี๋ยวเราถอยกล้องมาให้ชม ตอนนี้เราเสียบไป หนึ่งตัวก่อน มาเป็น flash drive นะครับ flash drive ถ้ามองที่บนจอก็จะเห็น เขียนว่า removable disk ตัวนี้นะฮะ ถ้าเราถอดออกปุ๊บก็จะหายไปเลยลองดูนะ ถอดตรงนี้นะครับ ถอดตัวสีฟ้าเนี่ย ได้ยินเสียง ถอดไปละ ที่ที่ถูกต้องก็คือต้องคลิกขวาแล้วก็ eject อ่าทีนี้ ลองใส่เข้าไปใหม่ แล้วมันจะมี drive เกิดขึ้น ใส่เข้าไปละ นะขึ้นมาละ ตัวขวาสุด removable disk อันนี้เอาแบบพื้นๆเลยนะ <laughs> พูดเหมือนคนไม่เคยใช้ Windows ไม่เคยใช้คอมพิวเตอร์เลยนะ เอาแบบพื้นฐานก่อน อืม ครับเอาละใส่เข้าไปใหม่ นะนี่พูดถึงเรื่องของ Drive ที่อยู่ในมุมของ Explore นะคอมพิวเตอร์ My Computer แล้วก็ Explore หรือว่า Open ทีนี้ เมื่อกี้พูดถึงว่า C กับ D เนี่ยเราเห็นเป็นสอง hard disk สองตัวหรือว่าสอง partition ไม่แน่ใจ เราก็เลยจะมาสาธิตการใช้โปรแกรมอยู่ตัวหนึ่งในสมัยนั้น สมัย Windows XP ซึ่ง เอ่อ เป็น เป็นแอปพลิเคชันที่ ดีมากๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Windows ก็ คล้ายๆกับว่ามี Disk Mangement นะ Windows Windows สิบ สิบเอ็ด อะไรเงี้ยมันก็จะมี Disk Mangement อ่ะเดี๋ยวเราลองไปดู ไม่รู้ใครเกิดก่อนก่อนกันนะ หมายถึงว่าตัวโปรแกรมนี้หรือว่า Windows Explorer ใครเกิดก่อนกัน ตัวนี้คือ Norton Partition Magic นะครับ Norton Partition Magic ตอนนั้นคือเวอร์ชันแปด ก็นานแล้วล่ะ ประมาณปี สองพันแปด สองพันเก้า ก็เกือบ ยี่สิบ ปีละ โอเค เมื่อกี้พูดถึงว่าได้ C เห็นไหมเดี๋ยวนะเลื่อนเลื่อนให้เห็น เดี๋ยวนะมือจะลื่นๆนิดนึง เพราะว่าใส่ถุงมือ กันไฟช็อตไฟดูดอ่ะเราย่ออันนี้ด้วย อ่านะ Windows มันก็ดีอย่างคือมันหน้าตรงหน้าต่างเนี่ยมันจะปรับย่อเลื่อน แล้วก็ขยายได้หมด อ่า เราเลื่อนมาให้ดูอย่างนี้ โอเคเอาเลื่อนอีกสักนิดนึง นี่เลื่อนตรงนี้นะครับ อยากจะให้เห็นชัดๆนะวิดีโอที่แล้วที่เราได้ลง Windows XP แล้วเราพูดถึง FAT สิบหก FAT สามสิบสอง FAT NT วันนี้จะได้เห็นกันละครับ เมื่อกี้เราพูดถึงว่าได้ C กับได้ D เห็นไหม C D ปรากฏว่ามันอยู่ hard disk ตัวเดียวกันไหม ไม่ใช่ อ่า ไม่ใช่อ๋อ C กับ E ทุกที C กับ E มองไม่ค่อยชัดเมื่อกี้ C กับ E อยู่ใน hard disk ตัวเดียวกันเห็นไหม อันนี้มุมมองของ Partition Magic นะ Partition Magic เวอร์ชันแปดจุดศูนย์ มุมมองเขาจะเห็นเป็นได้ C กับ E ชัดเจน แล้วก็บอกว่าเป็น FAT อะไรด้วยเห็นไหมหนึ่งร้อยเจ็ดหรือว่าหนึ่ง หนึ่งแสนกว่าเมกะไบต์ได้แหละนะหนึ่งร้อยเจ็ดจิกนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดจิก ส่วนตัวนี้ สี่สิบห้าจิกก็คือ สี่หมื่นห้าพัน กว่าเมก เห็นไหมครับ มี FAT NTFS ที่เราพูดถึงวิดีโอก่อนหน้านี้ FAT NTFS เป็นของ Windows XP ส่วนตัวนี้ได้แบ่งไว้ล่วงหน้าแล้วเป็น FAT สามสิบสอง FAT สามสิบสอง ก็ลง Windows เก้าสิบแปด ได้นะ Windows เก้าสิบแปด ถ้าเป็น FAT สิบหก ก็ลง DOS กับ Windows สามจุดหนึ่งหนึ่ง เห็นไหม ในสมัยนั้นนะ Norton Partition Magic เนี่ยเขาเขาเหมือนเขารู้ล่วงหน้าแล้วเขามาก่อนการนะ Windows มาช่วงหลังๆเนี่ยเราก็มาเห็นกันละ Windows น่าจะเป็น Windows เจ็ด แปด จนถึง Windows สิบเอ็ด ปัจจุบันเนี่ยเราเห็น Disk Mangement แต่ถ้าสมัย Windows XP เนี่ยมันไม่มี มันก็เห็นแค่ตรงเนี้ย หรือว่าถ้าใครเห็นก็ช่วยบอกหน่อย <laughs> แต่ว่าตอนนั้นนะผมใช้ Partition Magic แล้วนะครับ ก็จะประทับใจตรงนี้แหละ มันมีสีมีอะไรให้เราเห็นเด่นชัดนะครับ เมื่อกี้เราใส่ Flash Drive นะ มันมองเห็นไหม มองไม่เห็นนะครับ มันมองไม่เห็นในมุมมองตรงนี้ ในมุมมองของ Partition Magic เขาจะมองเห็นแค่ Hard Disk แต่ถ้า Disk Mangement ของ Windows นะจะเห็นนะครับ ถ้าใครที่มี Windows สิบ สิบเอ็ด หรือว่า Windows น่าจะเป็น Windows เจ็ด แปด เป็นต้นมาเนี่ย น่าจะเห็นในมุมมองแบบเนี้ย มองเห็น Flash Drive ด้วย Partition Magic จะมองไม่เห็น แต่ถ้ามองตรงนี้มันเห็นในมุมมองของ Windows นะครับ แต่ว่าเราจะเดายากว่ามัน Hard Disk ตัวไหนกันแน่ หรือว่าเป็น Drive ไหนกันแน่นะ นี่คือเรื่องของ FAT มองให้เห็นภาพนะเรื่อง FAT ที่พูดถึงตอนติดตั้ง Windows XP คราวที่แล้วนะว่า FAT NTFS FAT สามสิบสอง สำหรับ Windows เก้าสิบแปด FAT สิบหก DOS อย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลองหยิบแฟลชไดรฟ์มาอีกสักตัวหนึ่งแฟลชไดรฟ์สีแดงๆ ใส่เข้าไปจะจะมองเห็นไหม Boot Disk นะ Boot Disk อยู่ข้างล่างนี่ มุมมองของ Partition Magic ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นทั้งตัวนี้แล้วก็ตัวนี้ ก็มีข้อด้อยข้อเสียแตกต่างกันไป ตัวนี้เพิ่งเสียบเข้าไปเมื่อกี้เนี่ย Boot Disk นะแฟลชไดรฟ์สีแดงก็จะเห็นเป็นแฟลชอะไร ก็วิธีการก็คือคลิกตรงนี้หนึ่งทีแล้วก็คลิกขวา คลิกเมาส์นะฮะ คลิกเมาส์ขวา properties properties แล้วดูตรงนี้เห็นไหม removable disk FAT เฉยๆเนี่ย FAT ก็คือ FAT สิบหกนะ อันนี้ผมทำไว้แล้วนะทำไว้เพื่อที่จะเอาไว้เป็นตัวเตรียมการหรือว่าตัวเตรียมพร้อมสำหรับ DOS นะครับ เดี๋ยวเราลองเอาอีกตัวหนึ่งมาใส่เมื่อกี้สีแดงนะ ตอนนี้เป็นสีอันนี้ถอดออกไปแล้วนะ ไม่ได้คลิกขวาแล้ว eject นะ ขอโทษที อันนี้อีกตัวหนึ่งยี่ห้อ เอช พี ไม่ไม่ทราบว่ามองเห็นไหมมันอาจจะมืดๆหน่อยนะ เป็นสีเงินเงิน อันนี้ใส่เข้าไปแล้วดูว่าเป็นแฟลชอะไร อันนี้ปิดไปก่อนนะ สีเงินใส่เข้าไปตัวนี้ boot disk เหมือนกัน คลิกขวานะครับ properties เป็น extension flash อันนี้เอาไปทำการ format ใน Windows สิบ กับ สิบเอ็ด มันมี flash แบบนี้ด้วย extension flash นะครับ ก็เลยเห็นเห็นความจุเกินสองจิก ถ้า FAT ธรรมดาหรือว่า FAT สิบหก จะเห็นแค่สองจิก อันนี้เห็นเห็น extension ก็คือส่วนขยาย ขยายขึ้นมาเห็นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ จิกนะ หรือว่าใช้ไปบางส่วนก็เหลืออยู่ประมาณนี้แหละร้อย ร้อยสิบเจ็ด ก็อันนี้เอาไว้สำหรับเตรียมการเรื่องของการลงระบบปฏิบัติการ หรือว่าเอาไปเก็บข้อมูล Data ต่างๆ ที่อยู่ในระบบ FAT NTFS ได้นะเอาไปเสียบที่ Windows สิบ สิบเอ็ด นะมันก็จะเห็นนะ extension FAT นะภาพรวมของวันนี้คือเราใช้โปรแกรม Utility นะโปรแกรมอรรถประโยชน์นะ Utilities คือโปรแกรม Partition Magic เพื่อที่จะ ให้เห็นชัดเจนว่า Hard Disk ที่เราต่อเข้าไปเนี่ยเห็น Partition อย่างไรใน Hard Disk แต่ละตัว เดี๋ยวเราลอง Hard Disk อีกตัวหนึ่งมาต่อนะครับ Hard Disk ที่เป็น DOS แต่ต้องบูตใหม่เพราะว่ามันมันไม่ plug and play เพราะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราขอปิดตรงนี้แล้วมาชมด้วยกันนะฮะ ผมจะเอา Hard Disk อีกตัวหนึ่งที่ซึ่งเป็นตัว DOS DOS ที่ลงไปแล้วโชว์ให้ดูกัน นะวันนี้เป็นเชิงของการอธิบายประกอบกับหยิบ ฮาร์ดแวร์มาให้ชมกัน อันนี้คือ DOS ที่ลงไปแล้วนะครับ ติดตั้งไปแล้ว DOS หกจุดสองสอง Turn off ปิดเครื่อง Windows XP ถ้าจะให้แน่ใจกัน ไฟดูดไฟรั่วก็ต้องไปถอด สาย power ถอดสาย power นะฮะ นะก้มมาให้ดูเลยก็ได้ จะได้ต่อเนื่องเลยนะ อันนี้วางไว้เทิร์นๆอย่างนี้ แต่ต้องระวังนะครับ อย่าให้สายมันไปโดน นี่พัดลม ซี พี ยู หมุนเร็วมากเดี๋ยวถึงขั้นแตกเลยนะ ต้องระวัง เอาละ มันมีส่วนนี้ นะที่จะต่อเข้ากับฮาร์ดดิสก์คราวที่แล้วไม่ได้ต่อให้ดู นะใส่เข้าตรงนี้ แล้วก็ นี่มีทั้งสัญญาณมีทั้ง power นะฮะ ก้มลงดูตรงนี้ เลื่อนเลื่อนเข้าไปดูใกล้ๆนะฮะ นะ วิดีโอของเราจะออกไปในแนวลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย สายสีแดงนี่ซื้อมาที่หลังนะครับ เพราะว่าบางคนทำ ยังไม่เคยทำด้วยซ้ำบางคนบางคนก็ทำไม่กล้านะบางคนก็ไม่เป็นเลย อันนี้เรามาแบ่งปันกันนะฮะอย่า ถือว่ามาสอนนะฮะมาแบ่งปันมาแนะนำกันใครมีข้อที่เห็นคอมเมนต์ก็คอมเมนต์มาได้ ขอบคุณมากๆเลยมาชมกันเยอะมากเลยเป็นหลากหลายร้อยเกือบพันอ่ะ <laughs> ไม่เคยไม่เคยมีคนมาชมกันเยอะขนาดนี้ขอบคุณมากเลยนะครับ อ้าวสายสีแดง เนี่ยเราซื้อมา พร้อมกับ ตัว SATA นะสายสีแดงเนี่ย เราซื้อมาพร้อมกับตัว ชุดชุดนี้นะ เนี่ยชุดนี้ซึ่งเอาไปต่อกับ อีกเครื่องหนึ่งอยู่ด้านซ้ายมือเราเนี่ยเครื่องเดล มันจะมีตัวรับรับ power จาก power supply แล้วขยายตัวนี้ซึ่งเอามาต่อกับฮาร์ดดิสก์ตรงนี้ได้เห็นไหมตรงจุดเนี้ย แล้วขณะเดียวกันตรงนี้ก็ลงบนเมนบอร์ดเป็น SATA นะต่อลงตรงนี้สมัยก่อนมันเป็น ไอ ดี อี เป็นแถบเป็นแบนอย่างนี้ แต่อันนี้เป็นของ floppy drive อ่ะโอเค มาอธิบายมา ให้ให้ชมกัน เสียบลงไปตรงนี้ มันจะมีซ็อกเก็ตหรือว่ามีตำแหน่งที่มันลงล็อกถ้ามันลงด้านนี้ไม่ได้ก็กลับด้าน ถ้าไม่ได้อ่าโอเคได้ละ นะลงไปละ นะตัวนี้แล้วเราก็เอามาต่อกับ Hard Disk ตัวนี้ หมายความว่าถ้าเราไม่มี Hard Disk ตัวนี้มีมีแค่ตัวตัวโน้นตัวเดียว ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ แปลว่าเดี๋ยวเราจะมี Hard Disk Windows XP แล้วก็ DOS แล้วก็เดี๋ยวเสียบพวก Flash Drive ต่างๆนะ Windows XP แล้วก็มี DOS มี Flash Drive ต่างๆ แล้วเราจะไปเปิด Partition แล้วก็ Flash ให้ดูใน Partition Magic อีกครั้งหนึ่งนะครับบูตเครื่องแล้วก็ทำให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะปลั๊กไฟ power ปึ๊บ แล้วก็เปิดเครื่อง พอเปิดเครื่องปุ๊บ ก็มา set setup BIOS ใหม่ เพราะว่ามันมี Hard Disk มาเพิ่มละนะกด delete โอเคนะเริ่มต้นเอาแบบรวดเร็วก็คือมาที่ default ก่อน enter แล้วก็โอเคก็ enter แล้วมาเช็คตรงนี้ เช็คตรงนี้ปุ๊บเมื่อกี้เราใส่ Hard Disk ไปสองตัว มันอ่ามันก็ต้องมาดูว่า Hard Disk ตรงนี้มันจะมีสองตัวเห็นไหมตัว เก้าหนึ่งหก นี่คือตัวเล็ก Windows XP ตัวใหญ่ก็คือ สามสองห้า นะแล้วก็ Flash Drive ใส่อุตลุดหลายตัวเลยนะ ไม่เป็นไร ลำดับหนึ่งเราให้บูตที่ เก้าหนึ่งหก ถูกต้องละ แค่นี้เองนะตัวอื่นก็ไม่เป็นไร เราจะบูต Windows XP ด้วยตัวนี้นะกด เอฟ สิบ เพื่อที่จะเซฟแล้วก็ออกไปบูตด้วย Windows XP อีกครั้งหนึ่งกด Enter นะครับขยันถอดเข้าถอดออกเพื่อที่จะให้แบ่งปันความรู้กัน โอเค ตอนนี้บูต Windows XP นะครับ ถ้ามันยังไม่บูตหรือว่ามันติดเนี่ย บางทีเราเสียบอุปกรณ์ตัวอื่นลงไปเยอะเนี่ย ให้ถอดออกก่อนนะเช่นตัวแฟลชไดรฟ์เนี่ยถอดออกไปก่อนนะบางทีเห็นไหมไฟไฟมันมาขึ้นที่ไดรฟ์ A เอาใหม่นะครับ ไฟมันขึ้นที่ไดรฟ์ A ก็แปลว่ามันพยายามจะมาบูตที่ไดรฟ์ A ปิดเครื่องแล้วก็เปิดใหม่ กด delete อีกครั้งหนึ่งเข้าไป BIOS เมื่อกี้อาจจะลืมดูว่าลำดับที่หนึ่งคืออะไรนะมาดูใหม่ ลำดับที่หนึ่งเป็น Hard Disk ถูกต้องแล้วนะหรือบางทีเนี่ย ถ้าเราจะทำเรื่องของสาธิตบ่อยๆเนี่ย ก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาเป็น floppy disk ก็ได้ แล้วอันดับสองให้เป็น hard disk อย่างนี้ก็ได้นะลำดับ สาม ก็อาจจะเป็น Hard Disk ตัวอื่น ถ้ามีนะ ถ้าไม่มีก็แล้วไป โอเค เอฟ สิบ Enter นะครับ บางที ใจเย็นๆ ใจเย็นๆหมายความว่า อย่าเพิ่งไปนึกทึกทักว่าคอมพิวเตอร์มันเสียหรือว่ามีปัญหานะต้องต้องคิดว่ามันอาจจะมีขั้นตอนอะไรที่เราทำไม่ถูกต้องบูตได้แล้วบูตได้แล้วต้องมีเวลากับมันนิดนึงแล้วก็ใจเย็นๆ ตอนนี้บูต Windows XP เพื่อที่จะไปสาธิตการใช้ Partition Magic ควบคู่กับ Windows Explorer เพื่อให้เห็นแต่ละ drive แต่ละ partition นะบูตขึ้นมาละตอนนี้เราเอาแฟลชไดรฟ์ออกไปก่อน เดี๋ยวเราค่อยเสียบนะครับ ดับเบิลคลิก เอาละ ดับเบิลคลิกเห็นแล้วอะไรบ้าง มี C มี D มี E มี G แล้วก็ ไดรฟ์ A แล้วก็ ดี วี ดี หรือว่า ซี ดี ROM ตัวเนี้ย C D E G เนี่ย ถ้าเรามองแบบนี้เนี่ย บางคนก็จะไม่เข้าใจไม่รู้ ผมเองก็ยัง เราเองก็ยังยังไม่แน่ใจว่ามี Hard Disk กี่ตัว เพราะว่ามันเขียนว่า local disk local disk เราไม่ได้ตั้งชื่อไง เออ อันนี้เราตั้งชื่อละนะอันนี้เตรียมการ FAT สามสิบสอง ไว้ เพื่อที่จะลง Windows เก้าสิบแปด ยังไม่ได้ลงนะฮะ ส่วนตัวนี้ได้ C ก็คือ Windows XP ติดตั้งไปแล้ว ส่วนเมื่อกี้เราสาธิตให้ดูเราเห็น partition สอง partition ของ hard disk ตัวแรกก็คือตัวนี้ได้ C partition ถ้าคนที่ไม่เคยเข้ามาบ่อยๆ ก็จะบอกว่า partition น่าจะอยู่ติดกันตรงนี้ไม่ใช่ มันอาจจะเป็นตัวที่ boot FAT NTFS ตัวนี้ แล้ว partition มาอยู่ตรงนี้ ส่วน hard disk ตัวที่ สอง ที่ต่อเข้าไปเนี่ยมันจะเป็นไดรฟ์ D อยู่ตรงนี้ แล้ว partition ของ hard disk ตัวที่ สอง ที่เป็นไดรฟ์ D เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้นะพูดพูดแบบนี้จะงง งั้นเราไปดู Partition Magic นะซึ่งจะเห็นภาพชัดกว่านะ Partition Magic เขาจะเห็น partition ว่า hard disk ตัวไหนมี partition อะไรบ้างอ้าวละเห็นไหมเห็นไหมครับ ไดรฟ์ C เป็น Windows XP ตัวนี้ NTFS ไดรฟ์ E ไหนมันกระโดดมานี่แล้วเห็นไหมจาก C มา E แต่ว่าเป็น hard disk ตัวเดียวกันนะ disk หนึ่ง disk หนึ่ง disk หนึ่งร้อยหกสิบจิกแต่ว่าจัดการเรียบร้อยเหลืออยู่ร้อยห้าสิบสองจิกเห็นไหมจาก C เป็น E แต่ว่ามันอยู่ตัวเดียวกัน ตัวนี้กับตัวเนี้ยคนละ partition แต่ว่าเป็น hard disk hard drive ตัวเดียวกัน C กับ E ส่วน D กับ G นะ D กับ G เป็น Hard Disk อีกตัวหนึ่ง มุมมองแบบข้างบน Windows Explorer เราจะเดาไม่ถูก แต่พอมามาดู Partition Magic แบบเนี้ย เราจะเห็น D กับ G เห็นไหม D กับ G D กับ G แล้วก็เขียนไว้ตรงนี้ว่า FAT สามสิบสอง ส่วน D นี่คือ FAT สิบหก เห็นไหม D แล้วก็ FAT FAT เฉยๆคือ FAT สิบหก G คือ FAT สามสิบสอง เขียนไว้ตรงนี้ NTFS ไดรฟ์ C ที่เราลงระบบปฏิบัติการ Windows XP ไปแล้ว Partition ของของ Hard Disk ตัวแรกก็ FAT สามสิบสอง เซฟข้อมูลไปแล้วบางส่วน เก็บข้อมูลได้นะฮะ ทั้ง C ทั้ง D ทั้ง G แต่ว่ามันคนละ partition กัน เห็นไหม ก็เลยเห็นภาพรวมว่า NTFS FAT สามสิบสอง FAT สิบหก FAT สามสิบสอง อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เห็นชัดขึ้นละ เข้าใจมากขึ้น มีผู้ช่วยของเราคือ Partition Magic ในยุคนั้นนะครับ ในยุคนั้น ตอนนี้ถ้าเป็น Windows เจ็ด เป็นต้นมาจนถึง Windows สิบ สิบเอ็ด ก็ Disk Mangement ครับวันนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ